รัฐบาล confirm นะคะ รถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย ได้ใช้แน่ภายในเดือนกันยายนปีหน้า โดยนายกรัฐมนตรีกำชับกระทรวงการคลังและกระทรวงคมนาคม เร่งศึกษาแนวทางค่ะ
20 บาท
นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
สาย ที่เน้นเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้เป็นนโยบายสำคัญที่รัฐบาล
กล่าวถึงนโยบายค่าโดยสารรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย
นะครับ เรื่องที่สอง
โดยระบุว่าคณะรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กระทรวงคมนาคมและกระทรวงการคลัง
นี้เป็นการลดภาระค่าใช้จ่าย การเดินทางของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่กทมและ
ร่วมกันศึกษา เพราะเป็นนโยบายสำคัญที่รัฐบาลได้แถลงต่อรัฐสภา
เป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายนะครับการใช้บริการรถไฟฟ้า
ลดภาระค่าใช้จ่ายการเดินทางของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ที่ตามมาคือถ้าใช้รถไฟฟ้านะครับ ก็จะลดเวลา
ซึ่งทั้งสองกระทรวงจะร่วมมือกันศึกษาผลประโยชน์ที่อาจได้รับ
ค่าจะดีขึ้นนะครับ ลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวลง
ความคุ้มค่าทางการเงินแหล่งเงินทุนเพื่อหาโครงสร้างในการจัดทำค่าโดยสาร 20 บาท
นะครับก็ เข้ากับ ภาวะสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทำให้การจราจรก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ
ซึ่งถือเป็นนโยบายเร่งด่วน
การศึกษานี้ก็จะไปดูครับว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วผลประโยชน์ที่ได้รับมีอะไรบ้างนะจะต้องทำอย่างไรมีความคุ้มค่าทางการเงินอย่างไรนะครับแล้วแหล่งของเงินจะมาจากไหนนะครับงั้นท่านก็จะได้ดูว่าเราจะรีบทำเรื่องนี้เพื่อจะดูภาพรวมนะครับว่าจากนี้ไปจะมี โครงสร้างอย่างไรที่มาจะจัดเพื่อให้ได้20 บาทนะครับ